สำหรับต่อไปนี้ก็จะได้นำอมมหาปฏิปทานนนสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนกัมบรรดาท่าพุทธบริษัทมาสอนแทนกรรมฐานสี่สิบหรือว่าวิสุทธิมรร ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นการเปลื้องความสงสัยของมบรรดานักปราชญ์ทั้งหลายและบรรดาพโยคาวาจรทั้งหลายเมื่อมีคนนั้นหลายเคยคิดอยู่เสมอว่าสำหรับวิสุทธิมรรคไม่ใช่พุทธพจน์บทพบาลีที่องค์สมเด็จวจินาสีสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเองเป็นเรื่องของพระพุทธโคสาจารย์ แต่ความจริงพระพุทธโคสาจราย์ก็เป็นอรหันตปฏิสัมมิทายานเมื่อท่านนำมาสอนแล้วก็ไม่ได้ผิดพระพุทธพจน์ทบทพระบาลีในตอนไหนเป็นแต่เพียงว่าท่านเป็นผู้รวบรวมเข้ามาเท่านั้นเพื่อป้องกันความแคลงใจจึงของวัตกรรมฐานสี่สิไว้ก่อน จะขอนำมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่สี่บับที่วระกายานุปสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งเวทนานุปสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งจิตตานุปสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งแล้วก็ธรรมานุปสนนามหาสติปัฏฐานหนึ่งมาสอนกับท่านแนะนำกันคำว่าสอนและคำว่าแนะนำของบรรดาท่านหลายโปรดรับทราบ จงอย่าคิดว่าคำสอนทั้งหมดนี้เป็นความรู้ของผมก็ให้ถือว่าความรู้ที่นํำมาแนะนํำกันนี้เป็นความรู้ของที่องค์สมเด็จพระสมมาสัมุทธเจ้าทรงสอนไว้แล้วก็จงอย่าถือคณะอย่าถือเพศอย่าถือสายว่าฉันเป็นรูสิ์ของคนนั้นเป็นฉันเป็นสายของคนนี้นี่มันเป็นเรื่องเขากิเลส จะเป็นใครก็ช่างถ้าท่านสอนได้แล้วก็สอนเอาว่าธรมคำสอนสอนพระองสมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้ามาสอนถือว่าใช้ได้หมดแต่ก่อนนี้ท่านหลายจะศึกษาหรือปฏิบัติในข้อใดในกรรมฐานบทใดก็ตามขอเตือนไว้ว่าจรณะ 15, สิบห้าซึ่เป็นความประพฤติควรจะประพฤติให้ครบถ้วน แล้วก็ใครครวญในบารมีสิทธิ์ให้เป็นปกติถ้ากำลังใจมันท้อถอยก็ใช้อธิบาทสีเข้าควบคุมถ้าจรณะสิบห้าก็เออสิบห้าก็ดีบารมีสิบก็ดีอารมณ์จิตของท่านบกพร่องก็สแสดงว่าท่านทั้งหลายจะต้องเป็นเหยื่อของอบายภูมิ เพราะว่ามีกําลังใจไม่ครบท้วนในฐาน,นะที่เป็นสาขยาบุตรพุทธเจโนอร,ร์จะเรียกว่าเป็นปูชนิยบุคคลเพียงแค่มีเจรณะสิบห้าครบถ้วนจำบารมีสิบได้ก็ยังดีไม่พอยังจะต้องปฏิบัติสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้ครบถ้วนด้วยเจ <c oughs> นั้นขอท่านหลายก่อนจะหลับ หรือว่าคำว่าตื่นใหม่ๆจงทบทวนเจรณะสิบห้าและบารมีสิบระการว่าสิ่งใดในทั้งยี่สิบหระการนี้เราบกพร่องบาง้างและก็ตรวจดูอิธิบาตสว่าเราบกพร่องบ้างหรือเปล่าถ้าบกพร่องก็แสดงว่าเราเป็นผู้ขาดทุนในวันนั้น แล้วก็ตั้งพยายามตั้งใจรวบรวมกำลังใจรักษาเจตว่าคิดว่าจะรักษาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดให้อยู่ครบพ้นตางกำลังใจของเราใด้อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นศาขยายบทพุทธจโนรตและเป็นการสงควรกับคำที่ใช้ว่านิพานาสสัชิกิริยายะเอตังกาสาวางังกิตตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งปนิพพานหรือกับคำที่ภาษาบุตนะรแนะนำว่าเราบทเพื่อความดับไม่มีเชื้อนี่ต่อไปเราก็หาทางดับกิเลสดับมากไม่ได้เราก็ดับทีละนอ้อยค่อยๆดับ ถ้าเราเค่อยๆดับแล้วก็ดับบ่อยๆกินเล็ดมันก็ดับหมดเป็นกันส่วนใดที่ดับไปแล้วก็ให้ดับไปเลยจะไม่เกิดขึ้นมาใหม่ <c oughs> ตอนนี้ไปก็ยังขอเอากรรมาฐานมหาเิบฐานในสูตรในกายานุปสนนาบทต้นที่เรียกว่านาปานบํบัเมากล่าวกับบรรดาท่านายังไหลทั้งนี้เพื่อกันความเฝือ เพื่อกันความสงสัยขอบาลีมาให้ฟัง,งก่อนเ็งกวในตอนนี้ว่าดูก่อนพิสุทั้งหลาย <c oughs> นี่เป็นสำนวนบาลีอาจจะฟังไม่เข้าใจชัดนักเพื่อดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายภายในกายเนียงเลียงอยู่อย่างไรเล่าเพื่อดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุในวัร,รมวินยนี้ ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่คนไม้ก็ดีไปพับไปสู่เรือนที่บ้างปลาก็ดีนั่งคู่วบัลลังคือขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงตํางวงสติไว้เฉพาะหน้าคหรือมีสติอยู่เสมอย่อมมีสติแล้ว่าย่อมมีสติหายใจเขา้า ย่อมมีสติให้ใจออกเมื่อให้ใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าให้ใจเข้ายาวหรือเมื่อว่าเมื่อให้ใจออกยาวก็รู้ชัดว่าให้ใจออกยาวให้ใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจเข้าสั้นหรือให้ใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจออกสั้น ย่อมสำเนิกเดียวนี้ว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงคือหายใจเข้าย่อมสำเนิกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้กองตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงหายใจออกย่อมสำเนิกว่าเราจะระงับกายสังขารคือลมให้ใจเข้าลมให้ใจออก คือลมอัศสะปัสพะส,สะที่เรียกว่าลมให้ใจเข้ากันหรือว่าให้ใจออกกันเองย่อมสำเนกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออกดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายแม้อันนี้ฉันใดในแช่างกลึงหรือว่าลูกมือคอนในช่างกลึงผู้ฉลาดเมื่อชักเชือกกึงยาว ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชื่ยคกึงยาวเมื่อชักเชื่ยกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราชักเชื่ยคกึงสั้นดูก่อนวิสุทั้งหลายพิสุก็ฉนะนั่นเหมือนกันเมื่อให้ใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจเข้ายาว เนื้อว่าให้ใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราให้ใจออกยาวเมื่อให้ใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจเข้าสั้นหรือเมื่อให้ใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราให้ใจออกสั้นย่องสำเนกว่าเราจัดเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทข้าปวงให้ใจเขา้า ย่อมสำเนีกว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ตลอดกองลมให้ใจทั้งปวงให้ใจออกย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจเขา้าย่อมสำเนียกว่าเราจะระงับกายสังขารให้ใจออกดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาเห็งกายในกายเป็นไปภายในบ้าง ย่อมพิจารณาให้กายในกายเป็นไปในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาให้กายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาหินธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาหินธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาหนธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าจะ่เธอแต่เพียงสัตว์ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสัตว์ว่าเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ทั้งหมดดูก่อนพิสุทันหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเลืองเอย่างนี้ นี่สำหรับในในอนาณาปานบับคือการกำหนดรู้ลุมให้ใจเข้าออกตามที่เอาพระบาลีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาไ่ว้ท่านฟังท้งนี้ก็เพื่อกันบุคคลทั้งหลายที่จะมาโมมยบอกว่าเรื่องกมหาปฏติปัฏฐานนูาสวกองนี้เนี่ยผมไม่คนตั้งขึ้นเอง ความจริงเรื่องอย่างนี้นะผมตั้งไม่ได้แต่ผมตั้งขันเองสร้างขันเองได้ผมก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ถ้าผมเป็นพระพุทธเจ้าได้ผมก็ไม่มันนั่งอยู่เวลานี้ให้มันลำบากผมก็ไปนิพพานแล้วสบายถ้าได้ความจริงความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ความรู้ของผมขอท่านหลายได้โปรดทราบว่าเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า น like <death> of ี่สาหรับในนาปานุสต e ิและนาปานบับในกายในกายานุปัสนามหาปฏิปทานนี้ถ้าฟังกันดูให้ดีแล้วพระพุทธเจ้าจะสอนทั้งสมถะและวิปัสนาเข้าใจไว้ด้วยนะในความจริงนาปานบับนี่เป็นของสำคัญมาก เป็นการทรงอารมณ์ป้องกันความพฟุ้งซ่งานของจิตถือใจความสันส้นๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าเวลาที่เราให้ใจเขา้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้ามีสติใหสติก็หมายความรู้อยู่ไม่ลืมเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ว่าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเวลาให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่เห็นได้บอกว่าเราจะเป็นผู้มีสติรู้กองลมให้ใจเขา้าให้ใจออกทั้งหมดหมายความว่าลมที่ให้ใจเข้ายาวเท่าไรเรารู้หรือว,ว่าสั้นเท่าไรเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเท่าไรเราก็รู้ เป็นอนวุวาให้ทรงกำหนดเอาจิตเข้าไปจับลมหายใจเข้าหายใจออกไว้ให้เป็นปกติเมื่อเราสามารถทรงอารมณ์รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้เป็นปกติก็ชื่อว่าจิตรเราทรงสมาธิแต่ว่าท่านหลายเรื่องอนนาปานุสติกรรมฐานเป็นการป้องกันอารมณ์พ้องสร้างของจิต ถ้าเราพูดกันก็เห็นว่าจะเป็นของไม่ยาก <c oughs> แต่เวลาที่ปฏิบัติจริงๆก็ไม่ยากแต่ว่ามันไม่ง่ายทั้งนี้พ่าอะไรเพราะว่าจิตของเรามีสภาพครบกว่าข้ออารมณ์ที่ฟุ้งซ่านมาสินานรับนับเป็นแสงแสงกับแล้วไปส่งอาไข่สงไข,างขกับ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาตินี้ท่านชาติเราปล่อยเวลาให้ร่วงเลยมาตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้กี่วันแล้วเราก็ไม่เคยควบคุมอารมณ์ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเลยรวมความว่าเราไม่ยอมใช้สติสัมปชัญญะที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรามีกันอยู่เป็นปกติถ้าขาดเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้นไม่ต้องถือว่าเป็นการเว้นสัก,กวันสองวันเราจะเว้นใจชั่วขณะหนึ่งมันก็ไม่มีเป็นอันมลมให้ใจเข้าใ,ใจออกที่มีอยู่กับร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าว่าเราไม่เคยสนใจ ทังนี้ก็เพราะว่าเราเป็นคนมีสติหยาบมีอารมณ์หยาบไม่สนใจัาลมหาให้ใจเขาออกซึ่งมีความสำคัญนี่องค์สมเด็จพระทัก์พระทรงทัานยังนนแนะนำใหม่ให้ใช้อารมณ์ให้มันดีขึ้นคือบางทีท่านหลายจะไม่คิดว่าก็มันให้ใจเขามันอยู่แล้วจะไปรู้มันทำไม นี่เรารู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะให้มันดีแล้คนใดถ้ามีสติสัมปชัญญะสมรายการหรือว่ามีสติสมบูรณ์แบบคนนั้นเขาเรียกกันว่าพาระอรหันต์นี่พระพุทธเจ้าที่สอนให้เรากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเพื่อสติจับอยู่ว่าเวลานี้เราให้ใจเข้า เวลานี้เราให้ใจออกเราให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นเราให้ใจออกยาวหรือสัน้นก็เพื่อเราฝึกการทรงสติให้สมบูรณ์นั่นเองเพื่อความเป็นพระอรหันนี่ความสำคัญในเวลาฝึกมันมีอยู่ว่าเวลาทําจริงๆได้หานาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นของหนะัก อาตามาเองก็รับรองว่าน,นักแต่ถ้าว่าถ้าเราไม่ทิ้งวิิยาอุสาหะก็เห็นว่าไม่หนักเหมือนกันวิธีที่เราจะทำเราจะบังคับจิตให้มันทรงอารมณ์เป็นสมาธิรู้ลมเข้าลมออกตลอดเวลานะั้นมันไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีผ่อนสั้นผ่อนยาว ยังตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเหมือนกับเราฝึกมาพยศตามธรรมดามาที่มีกำลังกล้ามีความดื้อถ้ามันไม่พยศเราก็บังคับมันได้ใช้มันได้สะดวกเวลาที่มันพยศขึ้นมาจริงๆ มันไม่เอาไหนบังคับมันไม่ได้กําลังมันก็ดีเราก็สู้มันไม่ได้นีเรื่องอารมณ์ฟุ่งไส้ของจิตที่จะบังคับด้วยอนาปานุสติก็เช่นเดียวกันใ่ากล่าวว่าในขณะใด,ดเมื่อพบอาการประยชน์ของอนาปานสติเข้าคือสติไม่สามารถจะคุมอยู่ท่านแนะนำไว้สองวิธีว่าถ้าไม่ไหวจริงๆให้พักเส้ยก่อน นอนให้สบายเื่อเที่ยวให้สบายจิตใจมันจะคิดยังไงปล่อยมันไปตามอารมณ์อย่าฝืนถ้าไม่ไหวจะฝืนถ้าฝืนเป็นบ้าแน่แล้วจะมาโทษกันไม่ได้จะเป็นโรคประสาทได้แนะนํากันมาแล้วว่าส่วนสุดสองอย่างที่เรียกกันว่าอัตกิลมฐานโยกจงอย่ามีในขณะของเราถ้าใคร้องเสียสติมีเป็นโรคประสาท เพราะจเริญกรรมฐา,านผมจะไม่รับรองไม่รักษาไม่ยุ่งโดยเด็ดขาดพอเตือนแล้วไม่ปฏิบัติตามอยากจะบ้าก็เชิญบ้าไปจะไม่ยอมรักษาไม่ยอมเกี่ยวข้องแนะนําแล้วมันหนักมันไม่ไหวก็เลิกพักเรายังมีวันมีเวลาเมื่อรส้สบายก็มาเริ่มใหม่ เวลาเริ่มก็อย่าใช้เวลาให้มากนะจะเวลาในน้อยกะเอาชนะเป็นสำคัญคำว่าชนะก็หมายความใช้เวลาให้น้อยในช่วงระยะเวลาน่อยๆเราจะพยายามรู้ลมเข้าลมออกรู้ลมสั้นลมยาวใช้เวลาให้สั้นในเวลานั้นจะไม่ยอมให้จิตฟุ้งซ่านเด็ดขาดย้ทรงอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการ ถ้าถ้ามันเป็นไปโดยสะดวกไปได้ก็บังคับมันนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าถ้าบังคับไม่ได้จริงๆเหมือนกบมาปาพยศก็กอดคอมันถึงแท้ไว้ปล่อยมันวิ่งไปจับบางเหียนมันเข้าไว้ปล่อยให้มันวิ่งไปตามวัตยา,ายัยมันวิ่งไปวิ่งไปพอหมดแรงไม่สามารถจะประโยชน์ดได้แล้วก็บังคับให้เขาจุด ตามทางที่เราต้องการได้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดไม่จิตสร้างก็เหมือนกันถ้าสร้างจริงๆเอาไว้ไม่ไหวก็คิดปล่อยมันอยากจะคิดอะไรก็เชิยคิดเคยฝึกมาแล้วเคยทดลองมาแล้วมีผลดีมากมันจะคิดจริงๆก็ไม่เกิน20สนาทีไม่เคยถึง พอมันเลิกคิดตอนนี้เราเริ่มจับลมหายใจเขาออกมาจะทรงเป็นชานดิง่งมีอารมณ์สงบสงัดนานยังตั้งเครื่ชงชั่วโมงค่อนชอั่วโมงแล้วถึงหนึ่งชงั่วโมงสองชองั่วโมงมันยังไม่ถอนตัวและการนี้การทรงอารมณ์ดีของจิตในด้านสมถะภาวนาก็จงอย่าถือว่ามันจะดีเสมอไป บางวันก็ดีบา้บางบางวันก็เลวบ้างนี่เป็นของธรรมดานี่เป็นว่าในเรื่องของอนาปาณบับในด้านสมถาภาวนาก็ไม่มีอะไรมากนี่ท่านแนะนำไม่เพียงเท่านี้ก็อธิบายมาก็พอจะเข้าใจก็ขอให้ตั้งใจฝึกกันให้ได้ก่อนแล้วกันตอนนี้มาในตอนท้าย ท่านควบวิปัสนาญาณไว้ด้วยเมื่อเราทรงอารมณ์ในด้านอนาปานสติกมาฐานพอมีจิตสบายตามสมควรคือมีสภาวะทรงอยู่ได้บ้างเราก็มาพิจารณาในด้านวิปัสนาญาณให้กล่าวว่าพิสุทงหลายย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาให้กายในกายเป็นภายนอกบ้างนี้หมายความพิจารณากายเราเองบ้างพิจารณากายบุคคลอื่นบ้างย่อมพิจารณาให้กายในกายทั้งภายในและภายนอกคือพิจารณากายเราด้วยพิจารณากายบุคคลอื่นด้วยเปรียบเทียบกันน้อมเข้ามาว่ามันมีสภาพเหมือนกัน ให้กล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นบ้างว่าตามธรรมดาร่างกายของคนเราระสัตว์มันก็มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นตน,นี่เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายถ้าต่อไปท่านบอกว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง นี่ให้เราใช้ปัญญาหาความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันมีสภาพไม่ทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าดูร่างกายของเราไม่ถนัดก็ดูร่างกายชาวบ้านที่เขาเกิดก่อนเรา <c oughs> หรือว่าเกิดพร้อมเราหรือว่าเกิดที่หลังเรา <c oughs> ว่าร่างกายมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างหลังจากความเป็นเด็กเล็กมันก็มาเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่ก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาวจากเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มาเป็นคนแก่นี่มันเป็นธรรมดาร่างกายมันเสื่อมไปเป็นปกติอย่างนี้เป็นของธรรมดา ที่ถือว่าให้ถือว่าเป็นธรรมดาก็หมายความ,ม่าไม่ยึดมั่นเหมือนว่าเราจะต้องเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลาถ้าว่าอย่างนั้นมันจะต้องเดินก็ไปหาความเสื่อมหาความสลายตัวเป็นปกติแล้วกล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาว่า คือมันมีทั้งความเกิดขึ้นแล้วก็มีทั้งความเสื่อมไปภายในกายนี้บ้างหรือว่ามีสติเรียกว่าหรือว่ามีสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแต่เธอเพียงแต่สักแตว่ารู้อยู่อันนี้หมายความว่าไอ้ก,การที่มีร่างกายเนี่ยจะเป็นกายเราก็ดีกายเขาก็ดี <c oughs> เป็นกายที่บุคคลเรื่องที่กันคือกายเราผู้เป็นสามีกายเขาที่เป็นพัญญาในกายเราผู้เป็นพัญญากายเขาซึ่งเป็นสามีกายของเขาที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นลูกเป็นหลานเป็นเลนเป็นเป็นเพื่อนถ้าหลายเหล่านี้ทั้งหมดมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติ แล้วท่านแนะนำว่าเธอจงยาวจิตเข้าไปติดในกายนั้นให้พิจารณาว่าไอ้ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่เกิดขึ้นจะพราะหน้าเราที่เรามองเห็นอยู่ก็สักแต่ว่าเห็นเท่านั้นถือว่าอจิตยาจิต,จตใจเข้าไปผูกไปพันมันอย่าประยิท์ถือว่ามันจะเป็นเราจริงเป็นของเราจริง ว่าเราจะต้องอยู่กับมันมันจะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยท่านว่าอย่างนี้นะจำมาให้ดีว่าเราจะต้องไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยเรามีความรู้สึกว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปในที่สุดเราจะไม่เอาจิตไปคิดว่าเราจะอยู่กับมัน เราจะมีความรู้สึกว่าไอ้ร่างกายประเภทนี้มันก็สักเพียงแค่มีขึ้นมาเท่านั้นแล้วไม่ช้ามันก็ต้องสลายตัวไปท่าว่ายังไงต่อไปท่านบอกว่าเพียงแต่สักแต่ว่าร่างกายเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดจุลด้วย ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเท่านั้นเราจะไม่ติดอยู่ในมันตลอดการตลอดสมัยเป็นวางภาระในร่างกายเสียนี่เป็นนี่เป็นสกายติสกายติตินะตัวนี้นะตัวตัดความเข้าถึงความเปรารันก็ได้กล่าวแต่ว่าย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ด้วย นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วขอในโลกนี้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามเราก็ไม่ถือว่าอะไรมันเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดเแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถือว่าเป็นทรัพย์เป็นสิ่งของเราเราจะมีสิทธิ์ใช้มีสิทธิ์บังคับมี อำนาจเป็นเจ้าของมันก็เฉพาะขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นในเมื่อเราตายไปแล้วเราก็หมดสิทธิที่จะต้องใช้มันเป็นกล่าวปว่าด,ดูก่อนพิสูจนทั้งหลายพิสุจนย่อมพิจรารณาให้กายในกายเนืองเนืองอย่างนี้ผมก็ขอแถมมีนิดว่าหากว่าท่านหลายพิจรารณาอยู่ทั้งหลายอย่างนี้ไปเรื่อย คำว,ว่าเนืองเลืองหมายความเป็นปกติไม่ขาดสายจิตใจของเราก็จะหมดจากความรู้สึกที่ติดอยู่ในความโลภที่ติดอยู่ในความรักติดอยู่ในความโกรธติดอยู่ในความหลงเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราโลภมันก็เป็นวัตถุของโลกที่เรารักมันก็เป็นวัตถุของโลก ที่เราก็โกรธก็เรื่องจากวัตถุของโลกซึ่งมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่เราหลงก็มันเป็นวัตถุของโลกไม่เมื่อวัตถุทั้งหลายซึ่งมีร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ดีหรือวัตถุทั้งหลายอย่างอื่นก็ดีซึ่งเราไม่ติดมันเสร็แล้วความโลภมันก็หมดไปความรักมันก็หมดไปความโกรธมันก็หมดไปความหลงมันก็หมดไป นี่เป็นอนัสองสมเด็จพรจอมไตรบรมศาสันดาสัสมมาส,สมุทัยเจ้าทรงสอนแนอานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวขึ้นต้นด้วยสมถะแล้วก็จบด้วยอำนาจวิปาาัสนาญาณถ้าบรรดาทุกท่านใช้กำลังจิตยอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าจะเลยเป็นแค่อานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็เป็นอาราหันต์ได้ อระบรรดาพระายุคาวจรทั้งหลายเวลาที่จะคุยกันแนะนํากันก็หมดเสร็จแล้วต่อทีนี้ไปก็บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบพิธแก้วจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน่นยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นั่งก็ได้ตามอัติยาศัยจงพิจารณาไปตามพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา จะเป็นไปตามแนวของพระรีวัติหรือว่าตามแนวนมหามมัมาแนวมหามติประธานาสูตรที่กล่าวมาในอนาปานัาแบาก็ได้เป็นไปตามความประสงค์จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควร